เย้ผมเรื่องลูกกานะผมตอนนี้อยู่จันทบุรีอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีแม็กเก่าเป็นเทอร์โบเดิมกันบ้างอ่าเสียงดังนะครับ อยู่ในแผงทุเรียนไม่ค่อยได้ยินเลย ดูพัดลมเขาเลย โอ้โหเพียภาพหมดนะอันนี้เป็นเทอร์โบเดิมครับโบเดิมนี่ต้องพูดเสียงดังนิดนึงวันนี้รู้เรื่องวัยรุ่น อันนี้โบเดิมอินเตอร์เดิมมีแค่ท่อกรองมา ผมมาทำเสียงหวานเจี๊ยบให้นะครับผม อันนี้เป็นท่อบายพาส เอาลูกค้าเป็นท่อสองระบบเปิดปิดได้อ่า อ่าผมสตาร์ทให้ฟังว่าหวานไหมต้องพูดดังๆนะตอนนี้ เอออันนี้แค่ตอนสตาร์ทนะ ของลูกค้าเป็นท่อบายพาสนี่มันออกตรงนี้มั้งน่าจะออกตรงนี้ลองดูก่อน ถ้าไม่เห็นนะผมเบิ้ลให้ฟัง นี่เสียงหวานๆแล้วเล้าแบบนี้เลยนะผมไม่ต้องพูดเยอะตอนนี้ผมอยู่จันทร์นะ ถ้าผมเสร็จจันทร์พรุ่งนี้ผมน่าจะกลับระยองแล้วก็ไปชลบุรี แล้วก็เข้ากรุงเทพนะผม ไม่ต้องพูดเยอะ อะไรวะ